วันนี้เบสจะพาเพื่อนๆไปกินโมจิหยดน้ำครับ นี่นะครับโมจิหยดน้ำของเรานะครับ นี่มันเด้งมากเลยนะครับทุกคนแล้วเขาก็จะห่อใบบัวมาให้อย่างนี้นะครับ นี่ที่เขาจะมีมาให้ก็จะเป็นตัวถั่วนะครับ ถั่วบดนะครับ แล้วก็เป็นน้ำเชื่อมของเขานะครับ เดี๋ยวเบสจะราดให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับเพื่อนๆเบสก็ราดมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน นี่นะครับมันเหมือนเป็นถุงที่มีน้ำอยู่ข้างในเลยนะเพื่อนๆน่ารักมากเลยนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นน้ำเชื่อมนะครับเขาใส่กระบอกไม้ไผ่มาให้น่ารักมากเลยนะครับ ดูครับเขาจะเด้งแบบนี้เลยนี่เด้ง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 เลยนะครับ เดี๋ยวเบสจะมาชิมให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับแล้วก็ตัดแล้วเดี๋ยวเบสก็จะชุบน้ำเชื่อมกับถั่วของเขานะครับ มาดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ทุกคน หน้าตาก็จะน่ากินแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันครับ ทุกคนมันจะแบบแตกในปากแล้วมันจะนุ่มๆหวานๆกลมกล่อมนะครับ แล้วถั่วมันจะมีแบบกลิ่นแบบที่แบบหอมมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเบสจะตีให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่จะเด้งดึงแบบนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เบสขอตัวไปกินก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเพราะเวลาดีๆมีได้ทุกวัน บ๊ายบาย